เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เดี๋ยวไปคุยกันเรื่องราวของฝนหลวงกับการแก้ปัญหาภัยแล้งไฟป่าหมอกควันแล้วก็การบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับพูดคุยกันในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินกับคุณสำเริงแสงภู่วงศ์อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสิน เป็นรูปรถออมสินจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน ผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกสินเชื่อ GSB for BCG Economy นะครับซึ่งเป็นสินเชื่อที่จะ คิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ซึ่งจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ ในช่วง2ปีแรกนะครับส่วนการผ่อนชำระนั้น การผ่อนชำระ2ปีแรกจะเป็นการผ่อนชำระแบบปลอดเงินต้นนะครับส่วนระยะเวลาการผ่อนชำระคือ10ปีครับ ทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับออกสินเชื่อ GSB for BCG Economy นะครับซึ่งเป็นสินเชื่อ ที่ มีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3.99 โดยเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ในช่วง2ปีแรกนะครับซึ่ง2ปีแรกนี้จะเป็น ช่วงที่ปลอดชำระเงินต้นด้วยนะครับส่วนการผ่อนชำระสามารถผ่อนชำระได้นาน10ปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่า GSB สินเชื่อ GSB for BCG Economy ของธนาคารออมสินนั้นนะครับสามารถผ่อนชำระได้นานกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆสำหรับท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับเปิดตัวสินเชื่อ GSB for BCG Economy ซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับธุรกิจที่มีการบริหารจัดการตอบโจทย์โมเดลทางเศรษฐกิจใหม่หรือว่า BCG โมเดลนะครับซึ่งหากเป็นนิติบุคคลที่ประสงค์จะขอสินเชื่อจะไม่จำกัดวงเงินสินเชื่อแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาจะจำกัดวงเงินคือตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ซึ่งจะเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ในช่วง2ปีแรกนะครับ ส่วนการผ่อนชำระนั้นในช่วง2ปีแรกเช่นกันจะปลอดชำระเงินต้นผ่อนชำระได้นาน10ปีนะครับส่วนการค้ำประกันก็สามารถที่จะใช้ เงินฝากออมสินใช้สลากออมสินพิเศษใช้พันธบัตรใช้ที่ดินและอาคารตลอดจนโฉนดที่ดินหรือว่าคอนโดมิเนียมเพื่อเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อก็ได้หรือว่าจะให้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.ร่วมค้ำประกันก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ให้การต้อนรับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะครับซึ่งมีโอกาสได้เข้าพบเพื่อหารือถึงความร่วมมือด้านการคมนาคมขนส่งและก็การสร้างโอกาสด้านการค้าและการลงทุนระหว่างทั้งสองประเทศนะครับโดย มีการหารือกันในประเด็นที่เกี่ยวกับความร่วมมือด้านการคมนาคมขนส่ง ดังต่อไปนี้นะครับประเด็นที่1คือเรื่องการพัฒนาการคมนาคมขนส่งทางบกโดยทางกระทรวงคมนาคมของไทยพร้อมที่จะดำเนินการทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางถนนเพื่อเป็นการเชื่อมโยง ทางการขนส่งผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศไทย ประเทศลาวและเวียดนามนะครับ นอกจากนี้ยังมีโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5จากบึงกาฬถึงบ่อสีคำใสแล้วก็สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่6จากอุบลราชธานีข้ามไปสารวันแล้วก็โครงการศูนย์การขนส่งชายแดนนครพนมอีกด้วยนะครับ ประเด็นที่2ครับเป็นเรื่องการส่งเสริมการเดินเรือชายฝั่งหรือว่า coastal shipping ระหว่างไทยกัมพูชาและเวียดนามนะครับซึ่งทางประเทศเวียดนามได้แจ้งความประสงค์ขอให้มีการขยายเส้นทางการเดินเรือจากเกาะฟูกวกที่เวียดนามมาถึงกรุงเทพมหานครซึ่งทั้ง3ประเทศคือไทยกัมพูชาและเวียดนามนั้น ได้มีการจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันนะครับเพื่อศึกษาความเป็นไปได้และความเหมาะสมของการเดินเรือชายฝั่งแล้วนะครับนอกจากนี้ครับจะมีความพยายามที่จะผลักดันให้เกิดการพัฒนาเส้นทางการเดินเรืออย่างเป็นรูปธรรมต่อไปด้วยนะครับ ประเด็นที่3ครับเป็นเรื่องความร่วมมือทางด้านการบินได้มีการเสนอขอเพิ่มจำนวนเที่ยวบินที่จะทำการบินมายังประเทศไทยเพื่อรองรับการท่องเที่ยวซึ่งมีแนวโน้มว่าจะขยายตัวสูงขึ้นซึ่งขณะนี้เรื่องดังกล่าวอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับโดยกองสิ่งแวดล้อมฝ่ายพัฒนาโครงการรถไฟฟ้า ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและก็ติดตามการดำเนินงานเพื่อลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมในเขตพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงตลอดแนวเส้นทางก่อสร้างโครงการนะครับเริ่มตั้งแต่สถานีลาดพร้าว บนถนนลาดพร้าวไปจนถึงสถานีสำโรงถนนเทพารักษ์ โดยทำการตรวจสอบเรื่องของการทำความสะอาดพื้นที่ก่อสร้างนะครับการฉีดพรมน้ำการปิดคลุมกองดินกองทรายและก็เศษวัสดุก่อสร้างในระหว่างการใช้งานหรือว่ารอการขนย้ายออกจากพื้นที่เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 รวมไปถึงการตรวจสอบการ จัดทำทางเดินเท้าชั่วคราวทดแทนทางเท้าเดิมนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้ใช้สัญจรไปมาในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างด้วยนะครับและพร้อมกันนี้ยังได้เน้นให้มีการติดตั้งรั้วผ้าใบแสดงเขตพื้นที่ก่อสร้างให้ครบถ้วนและชัดเจนนอกจากนี้ครับยังได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติตามมาตรฐานการลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ ฝนหลวงกับการแก้ปัญหาภัยแล้งไฟป่าหมอกควันแล้วก็การบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนพูดคุยกับคุณสำเริงแสงภู่วงศ์อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสำเริงครับ
ครับสวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับเราวางแผนปีนี้ยังไงฮะคุณสำเริงฮะ
ก็วางแผนกันมาตั้งแต่ช่วงที่ก่อน <laughs> ปลายฝนปีที่แล้ว
จริงๆต้องวางแผนทั้งปีนะไม่ใช่
<laughs> ใช่ต้องวางแผนต่อเนื่องว่าตอนปลายฝนเราก็ยังทำอยู่เลยครับยังมีการปฏิบัติการเติมน้ำลงเขื่อนอยู่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ อืม
แต่ว่าพอถึงช่วงพอหมดฝนจริงๆสภาพอากาศไม่เหมาะสมแล้วเนี่ย
เปลี่ยนภารกิจ ครับ
ก็ เอาเครื่องยานอากาศยานเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนำเข้ากับศูนย์กับที่ตั้งนะครับมา
ครับ ครับ
ตรวจสอบมาซ่อมแซมเอานักบินเอาเจ้าหน้าที่เรามาประเมินผลปฏิบัติที่ผ่านมาฝึกซ้อม
อืม
บางส่วนทบทวนนักบินต่างๆด้วยนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีการประเมินกันใหม่ว่าในหน้าแล้งปีนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ๋อครับ
ซึ่งมีการประเมินเนี่ยแหละมันก็ไม่ได้ประเมินเฉพาะกรมฝนหลวงกรมเดียว
ครับ
เราต้องประเมินร่วมกับหน่วยงานอื่นอย่างเช่นการคาดการณ์สภาพอากาศหนีไม่พ้นแล้วครับต้องใช้กรมอุตุนิยมวิทยา
อ่าใช่
นะครับแล้วก็สถาบันสารสนเทศหรือว่าสสน.อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์แล้วเราเอาของข้อมูลของเขาเนี่ย มาคาดการณ์ร่วมกับเราอันนี้เป็นเรื่องของการคาดการณ์สภาพอากาศนะครับซึ่งเขาพยากรณ์อากาศล่วงหน้า2เดือน3เดือนอยู่แล้ว
ครับ อืม ฮะ
นะครับกับอีกส่วนที่จำเป็นมากสภาพอากาศนี้แปรเปลี่ยนไปตามแต่ฤดูกาลตามเดือนตามฤดู แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสารตั้งต้นสำหรับการทำงานก็คือว่า พื้นที่หรือแหล่งน้ำที่มีอยู่ในพื้นที่ดินหลังจากสิ้นฤดูฝนตัวนี้เป็นผลด้วย
ครับ
เพราะบางพื้นที่ถึงแม้ว่าจะแล้งดูว่าขาดน้ำจะทำเกษตรแต่ถ้ามีแหล่งน้ำในพื้นดินอยู่เนี่ยเขาก็สามารถจะใช้ระบบส่งน้ำปกติมาใช้ได้
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นพื้นที่เหล่านั้นถึงแม้ว่าฝนจะน้อยเราก็ละเว้นไว้ก่อน
ก็ไม่เป็นไรอืม ครับ
ละเว้นไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เหลือที่จำเป็นก็คือมันจะอยู่พื้นที่นอกจากพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำเรียกว่า
อืม
นอกเขตที่มีระบบส่งน้ำหรือระบบชลประทาน
ฮะ
เป็นเกษตรที่ใช้น้ำฝนเป็นหลักแหละ
โอ้โห
จะได้ยินคำว่าเกษตรที่ใช้น้ำจากแหล่งน้ำชลประทานกับเกษตรน้ำฝน
เคยเคยเคยครับเคย <laughs> ใช่ครับ
<laughs> ซึ่งส่วนใหญ่บ้านเราในพื้นที่ที่ใช้เกษตรน้ำฝนมีมากกว่า
ฮ่าฮ่า
พื้นที่เกษตรรวมๆแล้วบ้านเราประมาณสัก150 ไร่ล้าน150 ล้านไร่
ครับ
เป็นพื้นที่ในเขตชลประทานอยู่30 กว่าล้านเอง
จาก 150 นี่แหละฮะโอ้โห
ที่เหลืออีก ใช่ครับ
โอ้โห
คนที่เหลือเนี่ยใช้น้ำฝนกับน้ำที่หนองบึงอยู่ธรรมชาติเท่านั้น
โอ้ครับ
ไม่มีระบบส่งน้ำก็ชาวบ้านจะใช้กันเองสูบน้ำมาใช้ทำนองนั้น
ครับ อืม
สังเกตว่าหน้าแล้งเราถึงเจอว่าแถวภาคอีสานโอ้ยนะข้าวลืมต้นตายเหี่ยวแห้งกันนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเราก็พื้นที่เหล่านี้จากอดีตที่ผ่านมามาเทียบกับการคาดการณ์ฝนปีนี้
ครับ
เทียบกับแหล่งน้ำที่พื้นที่ก็บูรณาการร่วมกับหน่วยงาน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็สำรวจพื้นที่ด้วยโดยใช้นอกจากเจ้าหน้าที่ของกรมฝนหลวงที่มีศูนย์ปฏิบัติการอยู่7ศูนย์ทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
เราใช้ ประชาชนเรารับสมัครเรียกว่าเป็นอาสาสมัครฝนหลวงครับ
อืม
ประชาชนเขาเป็นผู้ที่ทำงานด้วยจิตอาสา
ครับ
เขาไม่ได้ค่าเงินเดือนเงินดาวเงินเดือนอะไรทั้งสิ้นเลยครับก็ทำงานร่วมช่วยกับเราส่งข้อมูลกันนะครับเขาอย่างมากก็ใช้ได้ข้อมูลในการเข้ามาให้ความรู้ให้ข้อมูลกันเฉยๆก็ร่วมในพื้นที่ด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราแผนก็ทำให้เห็นว่าปีนี้ถึงแม้ว่าภาพรวมเราดูว่าแล้งน่าจะดีกว่าปีที่แล้วคือแล้งน้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ก็โดยรวมเป็นแค่นี้จริงแต่ว่ายังหนีไม่พ้นบางพื้นที่ครับ
อืม
ถึงแม้ว่าน้ำจะเยอะแต่บางอำเภอบางตำบลบางจังหวัด
ฮะ
ก็มีไม่ได้ครอบคลุมโดยรวมน้ำเยอะแต่บางจุดไม่มี อย่างเช่นภาคอีสานตอนบน
ครับ ตอนบนเหรอฮะอืม
ภาคเหนือ ครับภาคเหนือก็ยังมีอยู่สังเกตว่าภาคเหนือยังฝั่งแถวจังหวัดน่านจังหวัดพิจิตรด้านนู้นนะปีแล้วฝนไม่ค่อยตกน้ำในเชิงเศรษฐกิจมีน้อยสังเกตไหมครับเพราะฉะนั้นฝั่งนั้นก็จะมีปัญหาอยู่นะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ อืม
และอีกส่วนหนึ่งภาคกลาง เบียร์น้ำค่อนข้างน้ำเยอะนะภาคกลางเราดูเหมือนน้ำท่วมใช่ไหมเบียร์ใช่ไหม
ภาคกลางด้วยเหรอฮะ นั่นน่ะสิ
แต่พอหมดฝนแล้วน้ำไม่มีแล้วนะครับ
เลยฮะหายไปเลยไม่มีการกักเก็บไว้เลยไม่รู้จะเก็บยังไง
เพราะว่าในภาคกลางมันไม่มีพื้นที่จะเก็บน้ำเยอะๆครับอย่างที่เคยพูดคุยกันเมื่อก่อนก็คือว่าภาคกลางเป็นพื้นที่ทำการเกษตรเยอะ
เออใช่ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เราใช้น้ำจากเขื่อนอ่างเก็บน้ำจากภาคเหนือ เพราะฉะนั้นปีนี้น้ำจากเขื่อนภาคเหนือรู้สึกว่าดีกว่าปีที่แล้ว
ครับ
คนทำเกษตรก็น่าจะทำงานมากขึ้นทำมากขึ้นในหน้าแล้งเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมีน้ำนี่ถูกไหมครับมีน้ำต่อให้ภาคราชการบอกว่ามีน้ำก็จริงนะใช้น้ำแค่เท่านี้แต่เขารู้สึกว่ามีน้ำเขาทำเต็มที่
อืม ฮะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งคราวนี้พอทำเต็มที่น้ำในอ่างเก็บน้ำของระบบชลประทานต่างๆที่เขาวางแผนไว้เนี่ยเขาไม่ได้ส่งให้ทำงานหน้าแล้งตลอดเวลานะครับ
นั่นดิครับ
ถึงแม้หน้าฝนก็จริงครับเขาจะส่งเฉพาะช่วงที่น้ำฝนไม่มี
ครับ
แล้วไว้ใช้เสริมคราวนี้พอเข้าเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย ปลายแล้งเข้าสู่ฝนเนี่ย คนเริ่มทำการเกษตรแล้วนะครับ
ครับ
เมษาจะเริ่มทำแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเมษาพอเริ่มทำแล้ว ฝนไม่ตกสัก3 อาทิตย์เป็นเรื่องแล้วครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าทำไมเราถึงต้องตามแผนเพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าตั้งแต่วันที่15 กุมภาพันธ์ที่แล้วมาเนี่ย
ฮะ
กรมฝนหลวงได้เปิดหน่วยปฏิบัติการแล้ว
ครับ
4 หน่วยด้วยกัน
ครับ
นะครับ4 หน่วยก็คือบริเวณเชียงใหม่พิษณุโลกนครสวรรค์และขอนแก่น
ครับ
15 กุมภาพันธ์ที่แล้ว พอถึงวันที่
อืม
เสีย3 มีนาที่ผ่านมา
ครับ
ตอนนี้เปิดเพิ่มเป็น10หน่วย โดยที่วันที่3เนี่ยไม่ได้เปิดด้วยกรมธรรมดาแล้วเราเปิดประกาศให้รู้ทั่วกันเลยว่าเปิดเป็นทางการแล้วนะ
อ่าครับ
โดยเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ไปเปิดด้วยที่สนามบินนครสวรรค์ตอนนี้ก็กระจายไปทั่วแล้วครับทั่วประเทศยกเว้นภาคใต้
อืม ครับ
ยกเว้นภาคใต้ตอนล่างว่าภาคใต้ตอนล่างยังฝนยังมีอยู่ครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราวางแผนครับ
ภาคใต้ฝนยังมีอยู่เลย ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปีนี้เนี่ยทั้งโอ้โหปัญหามันเยอะเหลือเกินทั้งภัยแล้งทั้งไฟป่าทั้งหมอกควันนี่จะไหวเหรอฮะภารกิจตรงนี้คุณสำเริงฮะ
ครับ ก็ตอนนี้ที่เราทำไปแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเนี่ยเราเจอเรื่องหมอกควันอยู่บ้างแต่ปรากฏว่าปีนี้หมอกควันน้อยกว่าปีที่แล้วครับ
อืม ครับ
เพราะปีนี้ช่วงกุมภามีฝนตกนะครับ ฝนตกหมอกควันก็น้อยลงหน่อย
อ๋อ ครับครับครับ
ก็ยังชั่วก็เราทำงานร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
ลดลงเกือบ50% นะฮะเท่าที่ผมคุยด้วยอืมเยอะมาก
ใช่ครับ ก็ทำน้อยลงแต่ปรากฏว่าช่วงเดือนมีนามีเรื่องพายุลูกเห็บครับ
ครับ อืม
ลูกเห็บก็ต้องใช้ภารกิจของกรมฝนหลวงไปช่วยเหมือนกัน
ครับ
เราใช้วิธีทำงานร่วมกับกองทัพอากาศครับ มีการขึ้นไปพอเราวิเคราะห์ได้ว่าช่วงนี้วันนี้พรุ่งนี้จะเกิด พายุลูกเห็บเนี่ยก็ ใช้เครื่องบินของเรากับเครื่องบินกองทัพอากาศขึ้นไปยิงพลุ
อ๋อ
สารเคมีเพื่อไปกระจายมวลของความชื้นให้กระจายออกไม่ให้รวมตัวเป็นก้อนใหญ่ๆจะได้ไม่เป็น
ครับ
ก้อนลูกเห็บ ซึ่งที่ผ่านมาขึ้นปฏิบัติการได้ในช่วงของต้นเดือนมีนาคมในช่วงวันที่7ถึงที่10เนี่ยปฏิบัติงานในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดพิษณุโลก
อ๋อ
ทำให้จุดเหล่านั้นที่เราขึ้นเนี่ย ลูกเห็บไม่ตกทั้งที่คาดว่าตกแน่
ครับ
แต่บางครั้ง
อืม
เกิดพร้อมๆกันครับคนละอำเภอ
อ๋อ
เราทำไม่ไหวเราก็ทำที่เดียวอีกที่ก็ตกอยู่ดี
นั่นดิฮะผมก็สงสัยเหมือนกัน <laughs> ฟ้ามันกว้างเหลือเกินเนี่ยโอ้โหจะไปทำทั้งหมดมันคงไม่ได้ใช่ไหมฮะอืม
ตกอยู่ดี ใช่ครับ ก็ใช่ครับก็ช่วยได้เฉพาะจุดที่เราทำไหวครับ
ครับเรียกว่าภารกิจเรามีอย่างนี้ซึ่งก็ต้องวางแผนให้ดีมากกว่าเดิมอีกสิฮะเนี่ยคุณสำเริงให้มันตรงเป้าหมายเนี่ยไม่ง่ายนะฮะ
ใช่ครับแต่มันยากตรงกำหนดเป้าหมายนี่แหละครับ
นี่แหละครับ
คือในทฤษฎีทำได้ง่ายแต่ขึ้นไปจริงๆเนี่ยครับ
ครับ
พอบินขึ้นไปแล้วบางทีสภาพอากาศมันเปลี่ยน
ใช่
กระแสลมเปลี่ยน
ใช่
ความชื้นเปลี่ยนแล้วในช่วงการปฏิบัติการฝนก็จริงครับอันนี้เป็นการความยุ่งยากการคำนวณภาคพื้นที่ที่ดินต้องแม่นในเชิงวิชาการแล้ว
ไปเลยทีนี้อืม ครับ
ขึ้นไปต้องปรับตามสถานการณ์ด้วย
อืม
บางทีก็เป็นความเสี่ยงของตัวนักบินตัวอากาศยาน
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือเราจะเคยได้ยินว่านักบิน สายการบินทั่วไปการบินพาณิชย์เนี่ยเจอเมฆฝนเจอต่างๆก็จะบินหลบถูกไหมครับ
ของเราบินเข้า
แต่นักบินฝนหลวงต้องบินเข้าเมฆนะครับ
เอาเหรอฮะ ใช่
ใช่ครับเพราะว่าต้องเอาสารเคมีไปใกล้ที่สุดครับ
ผมนึกถึงที่ นั่นสินึกถึงที่ในหลวงรัชกาลที่9ท่านทรงประทานสัมภาษณ์เอาไว้ใช่ไหมฮะเรื่องนี้แบบต้องบินต้องเข้าไปเลยมันหลบไม่ได้นะ <laughs> มันงั้นไม่เจอแน่อ๋อ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับถ้า หลบมันก็สารเคมีจะไม่ถึงไงครับ
อ๋อครับครับครับ
ก็เลยตอนนี้เราก็จะพยายามพัฒนาเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อช่วยครับอนาคต เราอาจจะใช้วิธีว่าแทนที่เราจะใช้นักบินและใช้คนเอาไปโปรยสารในก้อนเมฆ
ฮะ ครับ
วันนี้อย่างเช่นลูกเห็บเราใช้ยิงพลุเข้าไปอยู่กระจายใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับ
เรากำลังพัฒนาว่าแทนที่จะใช้คนเราจะใช้เป็นจรวดเป็นพลุตอนนี้พัฒนาร่วมกับกองทัพอากาศครับเป็นการใช้จรวดยิงสารเคมีเข้าไป
อ๋อ ฮะฮะฮะ
อาจจะอยู่ห่างได้หรือไม่อยู่ห่างได้จะได้เข้าไปส่วนหนึ่ง
ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งบริเวณที่สูง แล้วก็มีปัญหากับเส้นทางการบินของสายการบินพาณิชย์ครับติดที่เชียงใหม่
ครับครับ
อ่างเก็บน้ำแม่กวง
เชียงใหม่
อ่างเก็บน้ำแม่กวงเนี่ยบริเวณตรงเหนืออ่างเก็บน้ำ
โอ้โห แม่กวง
ตอนที่ช่วงบริเวณพื้นที่รับน้ำ เส้นทางเดียวกับเส้นทางการบินเลยครับ
บินลงก็บินขึ้นฮะบินลงบินขึ้นฮะ
เพราะนั้นเวลา ใช่ครับของเส้นทางที่บินขึ้นก็ไม่ได้ผ่านตรงนั้นพอดีครับ
อ๋อบินขึ้นฮะอ๋อใช่ใช่ใช่อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาเครื่องบินฝนหลวงไปปฏิบัติการต้องวางแผนร่วมกับเขาเนี่ย
ครับครับ
บางที ไอ้บริเวณ
รันเวย์ก็รันเวย์เดียวกันนะฮะคุณสำเริง
ท้องฟ้ามันไม่ใช่ครับมันก็จะซ้อนกันก็ทำงานลำบาก
<laughs> นี่นี่
ก็เลยมีการพัฒนาวันนี้ใช้วิธีว่าไปหาจุดที่สูงของยอดเขา
ครับ
และใช้วิธีใช้ผู้สารเคมีจุดจากพื้นยอดเขาขึ้นไปครับ
โอ้อย่างนี้ต้องพึ่งทหารปืนใหญ่แล้วมั้งฮะเนี่ย
พ่นขึ้นไป ใช่ก็เขาอยู่ที่สูงเขาสามารถจะลอยตัวตามความร้อนขึ้นได้ขึ้นไปได้ประมาณสัก 2,000 ฟุตได้
ฮะ
เราก็ไปหาที่สูงๆหน่อยสัก 2-3 พัน ก็ต่อไป
ครับ
4-5 พัน ก็ถึงฐานเมฆบริเวณนั้นตอนนี้มีการทำทดลองอยู่มาแล้วกำลังประเมินผลมีผลได้เกิดพอสมควร
ครับ
แต่ยังไม่มากพอที่จะ อะไรไม่มากพอที่จะสรุปเป็นงานวิจัยที่มีผล 100% แต่ดูแนวโน้มว่าใช้ได้ครับเพราะว่าก็ไปศึกษากับต่างประเทศด้วยตอนนี้เขาใช้อยู่ครับ
อ๋อ แนวโน้มใช้ได้อืม ครับ
บางประเทศใช้วิธีนี้
อ่าฮะ
ครับก็คือบางประเทศเขาอยู่ที่สูงกว่าเราครับเขาก็
ฮะ
เขาสะดวกกว่าแทนที่จะขึ้นบินเขาก็ใช้วิธีพ่นจากอากาศขึ้นที่จากเครื่องบินขึ้นไปครับ
แม้แต่อย่างที่คุณสำเริงบอกคือว่ามันต้องคือบนท้องฟ้าเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครมันต้องมีระบบการจัดการที่ดีมากๆนะฮะย้ำตรงนี้ก่อน
ใช่ นั่นแหละครับ
ไม่งั้นจะกลายเป็นเราไปยิงไปโดนเครื่องบินใครก็เข้านี่
นั่นแหละครับตรงนี้ครับ ใช่นั่นแหละครับแล้วยิงไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นจรวดเนี่ยไม่ได้สายหมดนะครับ
<laughs> นั่นเนี่ย
ของแข็งหล่นมาลงหลังคาบ้านก็เรื่องเป็นเรื่องนี้ครับ
โอ้ เป็นเรื่องใหญ่โตแน่นอนเอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นงานวิจัยที่เราต้องศึกษากันต่อไปแต่ณวันนี้เบื้องต้นเนี่ยเฉพาะหน้าที่เราจะแก้ปัญหาจะทำยังไงฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ คือถ้าปัญหาตัวนี้ยังใช้วิธีเดิมเป็นหลักก่อนเพียงแต่ว่าเรามีการคำนวณวางแผนหรือมีการวิเคราะห์คาดการณ์ได้ดีกว่าเดิม
ครับครับ ครับ
เพราะเรามีฐานข้อมูลที่ดีกว่าเดิม
อ่า
มีข้อมูลคาดการณ์ของหน่วยงานสถานีของกรมอุตุที่มีแล้วก็มีเรดาร์ของเราเองของฝนหลวงมีทางเรดาร์อยู่ด้วยแล้วก็ของอุตุมาร่วมกันครับ
ครับ อ๋อ ครับ
บริการข้อมูลร่วมกันถือว่าข้อมูลที่ใช้กับประสบการณ์ที่เรามีเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ภาคพื้นดินเนี่ยแม่นยำกว่าเดิม
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นกับประสบการณ์ในการแก้ปัญหาข้างบนแล้วล่ะ
อืม
นะครับแล้วก็วันนี้ก็เครื่องไม้เครื่องมืออากาศยานต่างแล้วก็พยายามจะหา เครื่องบินมาทดแทนเครื่องเก่าๆซึ่งมันใช้อยู่ 40-50 ปีนะครับ
ครับ
ก็มีการซื้อใหม่มาเรื่อยๆอย่างปีที่ผ่านมาเคยได้มา2ลำปี65กำลังจะได้อีก2ลำปี66เราก็ตั้งงบประมาณได้2ลำเพื่อมาทดแทน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น อุปกรณ์ที่มันดีกว่าเดิมประสิทธิภาพก็จะดีกว่าเดิมนักบินเราก็รับนักบินมาพยายามฝึกทดแทนไปเรื่อยๆ
ครับ
ตอนนี้มีนักบินหนุ่มๆสาวๆเข้ามาอยู่เยอะแล้วครับเพราะว่า
อ๋อ
สายการบินเอกชนเขาไม่มีงานทำก็มาแย่งสมัครกรมฝนหลวงกันเต็มเลยครับ ก็ได้ทั้งคนมีฝีมือประสบการณ์อยู่แล้วด้วย
มีประสบการณ์สูงนะพวกนี้
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ครับติดตามกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเห็นฝนตกลงมาก็ขอให้ดูนิดนึงจะเป็นฝนหลวงฝนอะไรไม่สำคัญแต่ขอให้มีฝนตกก็แล้วกันนะฮะเอางั้นดีกว่า
ครับผม ครับ ครับผมครับผมครับผม
นะครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับคุณสำเริงครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กับคุณสำเริงแสงภู่วงศ์นะครับอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับสนามบินเขาอยู่หลายจุดด้วยกันซึ่งแต่บางจุดมันซ้ำซ้อนกันคุณผู้ฟังอย่างที่เราตัวอย่างคือที่เชียงใหม่เนี่ยถ้าใครเห็นเครื่องบินเล็กขึ้นไปนั่นแหละครับฝนหลวงแต่เครื่องบินใหญ่ก็เป็นเครื่องบินพาณิชย์นะฮะ เอาละครับผมเฉลยคำถามวันนี้นี่เป็นช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้เฉลย คำถามถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อ GSB for BCG Economy ของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ เขามี การคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ในช่วง 2 ปีแรกซึ่งจะเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะครับแล้วก็ในช่วง 2 ปีแรกนี้เช่นกันการผ่อนชำระเนี่ยไม่ต้องชำระเงินต้นนะครับคำถามคือสามารถผ่อนชำระได้นานกี่ปีคำตอบคือ10ปีครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาท่านฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ